สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าวน้อยคือเก่าพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เราอยู่ที่ โรงแรมจำปาสักแกรนด์เนาะเพราะว่าเราได้มา งานดองพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นครั้งแรกของบ่าวน้อยเนาะที่ได้มางานดองอัน ในโรงแรมหรูขนาดนี้เนาะ มากับน้องอันแล้วก็ สาวอาสาวตีบสี่คนเนาะทีมงานเรามื้อนี้พี่น้อง ได้เป็นเกียรติมาในงาน เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวน้อยสิมา ถ่ายเบิ่งบรรยากาศในงานดองเนาะ เบิ่งเขาจะเต้นบัดสลบเนาะ ซึ่งเราก็บ่เคยเห็นจักเทื่อ บ่เคยเห็นจักเทื่ออีหลี ก็เลยว่าสิมาถ่ายตอนนี้รู้สึกว่าเรามา มาแล้วมามาพ้ออันแขกที่มานำกันเนาะ มีผู้สาวนำพี่น้อง เดี๋ยวเราสิมาสัมภาษณ์แล้วก็ถามชื่อเพิ่นเนาะ สาวปากเซเนาะพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งว่าเพิ่นสิให้เราสัมภาษณ์อยู่บ่เนาะ <laughs> มีแต่คนตาฮักอีหลี สาวปากเซ เพิ่นบ่กล้ามาบ่ ตอนนี้ก็บรรยากาศ จักโมงวะเก้าโมงปลายแล้วเนาะ เก้าโมงครึ่งแล้ว เก้าโมงครึ่งแล้วเด้อพี่น้อง เดี๋ยวมาเราสิไปถ่ายบรรยากาศเขาจะเต้นบัดสลบให้เบิ่ง ตอนนี้ถ่าถ่าสาวๆออกมาแต่ห้องน้ำก่อนเนาะ หาสิลักสัมภาษณ์เพิ่นอยู่นี่เนาะ ถามชื่อถามหยังเราบ่ทันได้จักชื่อเพิ่นซ้ำ โอเค เด้เดี๋ยวเรามาเรามาสัมภาษณ์เราก็ได้ ขออนุญาตถ่ายคลิปนำได้ได้บ่ เอ้ยเรามาด้วย สัมภาษณ์สัมภาษณ์ สิขออนุญาตสัมภาษณ์แต่ละคนเนาะมาคนแรก มาสวัสดี
สวัสดี
ชื่อหยัง
ชื่อลิต้า
ลิต้าโอ้น้องลิต้าอัน น้องของสาวพอเนาะ
โดย
เอฟ ซี น่าจะเคยเห็นในคลิปอยู่โอเคคนต่อไป ถามชื่อ <laughs> มาคนต่อไปนะ สวัสดี
สวัสดีอ้าย
ชื่อหยังนี่
ชื่อแอน
ชื่อแอน
โดย
จักปีล่ะ
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดปีเฮียนยังเฮียนอยู่
โดย
เฮียนมาอะไร
มหก
เฮียนมาหกอ๋อชื่อหยังก็ลืม
ชื่อแอนโสดเลย
ชื่อน้องแอน โสด
โสดโสด
อ๋อ มีซิทมีซิท <laughs> เออถ้ามาบ่ตอบว่ามีแฟน เด้ ไปพี่น้อง ว่าสิสัมภาษณ์เขาเจ้าขึ้นเลย เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่ในงานก็ได้เออสวัสดี
สวัสดี
ชื่อหยัง
แคทดี
แคดดี้
เลย
อายุจักปี
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดคือกันเนาะโสดหรือมีแฟน
มีแฟนแล้ว
อ่า ไปไปไปคุยงานเอ้ยเดี๋ยวยังยังอีกผู้หนึ่งเนาะสวัสดีขออนุญาตถามชื่อยัง
ปาร์ตี้
ฮะ
ปาร์ตี้
ชื่อปาร์ตี้ อ๋อ อันโสดหรือมีแฟนล่ะ
มีผัวแล้ว
อ๋อ ไปซึ่งนี่ก็แม่นนั่งในโต๊ะเดียวกันเนาะเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ในนั้นแหละไป ขึ้นไปเลย เต้นสิเต้นบัสลบอยู่บ่มื้อนี้ ฮะ ปวดขาแห้งโอ้ย เต้นให้เบิ่งแหน่อยากเห็นเต้นบัสลบ ไป เดี๋ยวสิให้เบิ่งบรรยากาศในงานเด้อพี่น้อง มา บรรยากาศ โอ้คนหลายครับ มาเบิ่งโต๊ะเฮา มาฮอดแล้วพี่น้อง เข้าห้องน้ำ ฮะ คลิปใหม่ตัวนี้บ่ฮู้ว่าเสียงสิได้ยินจักบ่
เจ้าบอก
คลิปก่อยสบายดี
สบายดีพี่น้อง ผมว่าเฮ็ดสบายดีแล้วพี่น้องเป็นจะได้มางานม่วนวะเจ้า
ม่วนม่วนม่วน ไปอันมานั่งพี่
เดี๋ยวสิมา
นั่งพี่ เออ บ่ฮู้จักสิได้ยินจักบ่
บางอย่างนี่
มันนั่นขึ้นอยู่บ่ อิหยัง
บางอย่างนี่เจ้ามาแต่ไส
มาแต่เข้าห้องน้ำ
คอยไปไปเต้นมาสโลปขวาแนมหาจะอยู่บ่จะมาถ่ายเจ้า
โอ้จักหน่อยจะออกไปไหม
ให้เขาสิห้องอีก
<laughs>
เต้นก็ต้องพอ
ไปพี่น้องเดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศไปเพียงเท่านี้เดี๋ยวสิไปเบิ่งเขาเจ้าพรอีก ตอนนี้สาวๆชวนไปเต้น มีแต่เฮาผู้ชายผู้เดียว เอาเด็กหนุ่มสาวดิเต้นเลยว่าจักเพลงหนึ่ง เอ้ยเบิ่งเอา เอ้ อ่ะเดี๋ยวได้ไงไปหนึ่ง อ่า โอ้ น่ารักเว้ย เต้นไหนบ้างแน่ จบแล้ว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 พี่น้อง <laughs> จบแล้วเพลงจบแล้ว <laughs> สาวๆมีแต่คนเป็นตาหักเนาะ พาเขาออกมาเต้นเหมือนกัน เต้นเก่งเนาะจ้ะเนาะ ว้าวบรรยากาศ ผู้คนนะครับ นี่ บัดสิเมื่อจังทาย
ขอบใจแดนเซอร์ทั้งหน้าเวทีเบิร์ดสุขุมสมบัติพี่น้องได้ โอ้ย ตามคำเสนอพี่น้อง
บรรยากาศในงาน
ทางห้องการค้า
อยากไปยืนซื่อๆ
เป็นพอบ้านนุ่มหน้านอนหนาวมาสั่นโอ้ยบ่อยากไปซ่า
<laughs> อืม สบายดี
โอ้ยหนู
สบายดี
มึงทำอะไรกูเมื่อคืนนี้ทำไมกูหัวหยอง เฮ้ยอีนี่มันนอนตุ้มสูบอยู่ สบายดีพี่น้อง
ปิดคลิปให้แน่ มาแต่คืนก็เลย
ปิดคลิปจะได้หัวกันยัง
มาจากโมงเมื่อคืนนี่
สิบสองโมงงานเด้อ มันเป็นงานกลางคืนเนาะพี่น้องมันงานกลางคืนเขาเริ่มแต่เจ็ดโมงคือทุ่มหนึ่งแล้วก็เลิกสิบสองโมงนั่นเองเนาะเขาก็เลยมาตอนงานเลิกด้วยเพราะเขาเป็นแขกพิเศษ
อืม
แขกตู้
อืม ตุดมาตุด ตุดคักตุดแน่นะ
ตูดจนงานเลิกเนาะพี่น้อง
ตุดมาตุดตุดห้องก็แหวะก้อย
แล้วก็เขาก็มานอนเขา เขาก็มานอนกองกันสี่คนที่ห้องไอ้ผึ่งนอนอยู่เตียงตัวนี้สี่คนเนาะ จะเหมือนพระกันทำหัวทำหางกันก็บ่ได้สนใจเนาะ
อืม
นอนได้เซ้ยเนาะพี่น้องสี่คน แถวน้อยๆเพิ่นก็เห็นสาวตีบนอนเพิ่นก็ลักจุบน้ำผาเพิ่นคิดว่าในซีดีจีน ซีดีเกาหลี เอาจะนอนไก่กันนี่น้อยเพิ่นจุบน้ำผาจะแน่แดะ
กูรออยู่กลาง
มึงเพิ่นจุบน้ำผาอีตีมันบ่
ตีมาท่าไหนกันยาตีมาท่าไหนว่ากูน้อยอายุสิ
แต่นายเนาะสู้ อย่างไรพี่น้อง เราก็มาแบบ สามสี่คนเฮาเนาะ
เบิ่งเขาสิไปสิ
คนบ้านเดียวกัน แค่มองตากันก็เข้าใจอยู่เพิ่นว่า
สวัสดีพี่น้อง
เดี๋ยวตอนเช้าพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี้ก็ม่วนหลายเนาะ
บ่เคยไปเนาะมันน้อยครั้งแรก
บ่เคยไป ตื่นมากับ เจ็ดแปดโมงเมื่อคืนนี้นอนบ่หลับพี่น้องเอ้ย มันอิหยัง แต่อีอาอีอามันนอนดับผู้เดียวมันก็บางอัน กูนอนอยู่กลางจะเป็นจะไรไป
อยู่กลางไปที่บ้าน
พลิกไปพลิกมามันก็นอนบ่หลับ
พลิกเลย พลิกเลยอยู่กับยายยาย
ว่าสิถีบยาลงอยู่
กดมันไม่น้อยว่ามันกดสี
เมื่อไหร่ไปเสาห้องแฮมเด้อพี่น้องเอ้ยเพื่อประหยัดงบเนี่ยเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยเราสิทำความสะอาดห้องให้อ้ายอากอยเนาะ กับ อันนี้ เอารถออกทำความสะอาดให้ นี่ก็บ่ค่อยบ่ค่อยมีคนนอนดอกพี่น้องห้องตัวนี้เนาะเพราะว่าอ้ายอากอยเพิ่นก็นอนห้องตัวนั้นตัวนี้ป้าเมียนไว้ รับแขกเวลา หมู่คู่มาเนาะ ไปเจอกันคลิปหน้าพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิเมียนห้องอีกจักหน่อยเอาล่ะพี่น้องตอนนี้ก็ตื่นมายามเช้าเนาะหลังจากที่พวกเราไปงานมาเนาะงานเลิกก็สิบสองโมงกลางคืนเนาะพี่น้องเราก็พอดีอยู่จนงานเลิกก็จั่งได้มาเนาะม่วนอยู่เนาะพี่น้องเอ้ยคืนนี้ไปพี่น้องเดี๋ยวบ่าวน้อยก็สิได้ออกไปเวียกแล้วเนาะไปหากินข้าวกินน้ำแล้วก็สิเข้าไปธนาคารไปเอาเงินจากเอื้อยเพชรเนาะที่เพิ่นฝากมาแปดสิบเอ้ยแปดสิบยูโรเนาะเดี๋ยวบ่าวน้อยก็สิเข้าไปเอามื้อนี้แหละแล้วก็ขากลับกลับมาเบิ่งพู้นแหละพี่น้องเดี๋ยวบ่าวน้อยสิถ่ายคลิปให้เบิ่งว่าบ่าวน้อยสิซื้ออิหยังแหน่เมือเนาะซื้ออิหยังแหน่เมือให้ครอบครัวอ้ายวินเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวน้อยก็สิขอตัวลาไปก่อนเนาะเราก็มานอนอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยนอนกันสี่คนอยู่ห้องอ้ายอากอยเนาะห้องเก็บซ่าเพิ่นเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ยฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวน้อยแหน่เด้อเบิ่งคลิปให้จบเนาะแล้วก็ฝากกดไลค์คอมเมนต์เล่นนำกันแหน่บ๊ายบาย